วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมเครื่องบินสู้รบนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะโหดนะครับมาเรามาเริ่มกันเลย นี่ผมก็ผ่านหลายด่านนะครับนี่ เรามีตั้ง39ด่านมันเล่นยากมากเลยครับ ด่านหลังๆมาเรามาเล่นด่านนี้ เรามาดูกันว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่าน นี่ตัวเกมก็จะเป็นแนวการยิงเครื่องบินของศัตรูนะครับ และเรามีเพื่อนที่เป็นบอทนะครับ เอาไว้เล่นเพลินๆสนุกมากครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอันนี้คือ กระสุน missile ติดตามนะครับ อันนี้คือกระสุน ปืนรัวๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดู อันนี้คือบังคับ ไปหน้านี่ คือ missile ติดตามนะครับ มันจะปรับอันนี้คือกระสุนปืน นี่มันจะ reset เองนะครับขอดูนะครับนี่ ยิงมันตูมแตกไปแล้วครับลำหนึ่ง ต่อมาเล่นสักสามด่าน โอ้ผ่านไปได้ มันเป็นบอทนะครับ ไม่ใช่คน ผมเล่นมานานแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าติดเกมอื่นมากไป นี่ถ้ามันมีสีแดงขึ้นมาแสดงว่า ให้เรานะครับรีบขึ้นด่วนเพราะว่าเราใกล้จะตกแล้ว อันนี้คือบังคับลงล่างนะ เนี่ย อันนี้คือบังคับขึ้นบนดูปุ่มเราครับ นี่ปุ่มเราอยู่ตรง ซ้ายตรง ที่มันมีเครื่องบินข้างๆตรงนั้นแหละ นี่ครับก็จะเป็นแนวเกม เครื่องบิน เดี๋ยวผมสอนในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมสอนโหลดครับ เล่นสักสามด่าน ทุกคนอยู่จังหวัดไหนก็เม้นบอกมาด้วยครับ ผมอยู่จังหวัด หนองคายนะครับ มันร้อนแบบ ร้อนจัดๆนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป้าหมายนะครับว่า เพราะว่าสองด่าน เพราะว่าสามด่านมัน ขออภัยนะครับ เพราะว่าสามด่านมันนานเกินไปขอสองด่านนะครับ ถ้ามันบอกว่ามีตรงเนี้ยเราต้องพุ่งเข้าไปเก็บนะครับ ให้เครื่องบินเราอะรอดนะครับรอดแบบนี้ นี่รอดแบบนี้นะครับ นี่เราก็จะมีคำอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่มันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆครับ มันเล่นยากมากครับ ผมบอกเลยทุกคนให้เล่นแบบนี้ บอทเราก็ไม่ช่วยอะไรเรามาก เฮ้ยขอช่วย เล่น อุ้ย โอ้ยตอนนี้ผมโดนยิงจากเรือหนักมากผมขอเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันยากมากขอเปลี่ยนเป็นหนึ่งด่านด่านนี้แหละมันยากแบบยากแบบยากจัดๆเลยครับ แล้วถ้าเราเล่นไม่ดีเราอาจจะ ตกเราอาจจะตกได้ ถ้าเราตกก็คือเราตาย ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับเพราะว่ามันเสียงดัง ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับ ผมเล่น แบบร้อนมากครับเล่นอยู่ stream อยู่ข้างบนนะครับผมเล่นอยู่ข้างบนเพราะข้างล่างมันเสียงดังมาก ผมเรือผมจะไม่ตายให้ได้ ผมแนะนำนะครับจัดการเรือก่อนนะครับถ้าใครถึงด่านเรือแล้ว แตกแล้วครับเหลือลำสุดท้ายครับ โอ้ ผมขอโทษครับไม่เอา เอาใหม่ได้นะครับมันใช้เพจเอาใหม่ได้ ให้เพื่อนเราจัดการเครื่องบินไป เพื่อนเราก็คือบอทนะครับเราเกิดใหม่ได้ ถ้ามันนานเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเล่นตึงที่สุดแล้วมันเล่นยากมากครับ มันต้องระวังในการตกและต้องระวังพวกมันยิง ไอ้กระสุน RPG ใส่ด้วยครับมันเล่นยากมาก ด่านที่มี โอ้ มันจะตายแล้วครับ โอ้โหผมเกือบตายครับคุณ ผมยิงเรือก่อน เรือแตกครับเรือแตกเดี๋ยวเครื่องบิน นี่เครื่องบินมันจัดการง่ายมาก ถ้ามันมีคำแดงที่มีเสียงตึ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 งนั่นแสดงว่าเราใกล้จะตกแล้วครับถ้าเราตกเราต้องรีบพยายามขึ้นให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมสอนโหลดครับถ้าใครอยากเล่น แตก แตก แตกครับ ลำสุดท้ายครับ เหลือลำสุดท้ายครับทุกคน ตุ้ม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 รัวกระสุนใส่เลยครับ ตุ้ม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  ทั้งหมด RPG นัดสุดท้าย โอ้แตกครับทุกคน โอ้ยตึงเครียดมากทุกคนอาจไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันอันนี้มากครับมันร้อนมากผมเล่นอยู่ข้างบนนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องคาร์ลอส888ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ